Yeah. เก่าคนไต กำเจอไตนอกอาย ประเทศชาติไทยเรามีหลากหลายศาสนาแม้แต่คนกรุงเทพยังมีหลากหลายภาษาคนเหนือคนใต้ถ้าว่าเราไม่ถือสาห้องสอนไทยใหญ่กูว่าไปบอกพม่าคนไทยก็คนไทยเพราะกูไม่ใช่ไตนอกแรงใต้บอกเท่อูเหนือบอกคิ้วหอยวอกมาหูเลิงหูลาวก็ลามาวากไว้หลอกกว่าเปิด Google ก็อ่านว่าใหม่นายกห้องสอนเมืองใต้เขาอยู่ในประเทศไทยเกิดในประเทศไหนแต่ว่าก็ลาดความใต้คนใต้แม่ห้องสอนมาจากพม่านายควายเก่าใต้ฮักจัดมันมาเลยต้องเอาไว้พวกกูมันคนใต้ กูไม่ใช่พม่า เก่าลักกะความใต้ แต่มาเจอคนใต้นอกพวกกูมันคนใต้ กูไม่ใช่พม่า เก่าลักกะความใต้ แต่มาเจอคนใต้นอก
ปอเก่าก็เป็นไตเมเก่าก็เป็นไตมึนตาเกิดมาก็สอนเก่าอูบความไตเก่าในคนไตเมื่อซ้ำว่าเก่าเป็นก้นมามาหูเลิงหูเล่าอย่าไปออกความออกมาเก่าอูบความมาปีมันนักหัวปอเมื่อแน่อยู่ก็เฮิรนกินกาโทนเอาจังวานเมื่อนั้นมีหือเก่าในลูกอ่อนไตตีใหม่ยามลืมจานกูวันยังออกความไตผ่านสายไฟออกไมโครโฟนน้ำมันลูว่าลูอุบว่าเก่าแต่งตัวมาเทก้นเฮามันตัวดีเจอมาเจอตีเงินคำเฮาในมันก้นไตเอาหักกันแบบปีนอกน้ำเจอก็เหมือนน้ำเมาที่เฮานั้นมีแม่งกัน
คนอังกฤษเขามามาสำว่าต่างชาติกับคนไต้เขากว่ามาสำว่าต่างดาวเก่าถามมาต้วยว่ามาจ่องเจอก้นเหมือนกันปิ่งหญ้าจ่องมามีมามาว่าเมลไหน
พวกกูมันคนไต กูไม่ใช่พม่า เก่าลักกะความไต แต่มาเจอคนใต้นอกพวกกูมันคนไต กูไม่ใช่พม่า เก่าลักกะความไต แต่มาเจอคนใต้นอก
คนไตในเมืองไทยสึกห้องกันว่าต่างดาวเฮามาเจ้าพม่าอย่าต้วยเฮาเหมือนต่างดาวบัตรประชาชนไทยเฮาก็มีเหมือนกันเปอหูมาป้องเจ้าหูก็เข้ามาต้วยกันบัตรประชาชนปัดนาเล็กน้ำหนาคือห้าแปดต้วยไว้ฮือเต็มตาโถยน้ำมาแก้มแต่เปอหูมาหูเต้หูอย่ามาอุบน้ำกำตีนที่เต็มตาแล้วมาอย่ามาว่ากัน
ตีนเต็มตาจ่องมาขยาตัวเนี่ยตีนเต็มตาจ่องมาขยาตัวเนี่ยมามูว่าจังไหนเหมือนมาดูถูกก้นไตก้นไตเหมือนเก่าอำยำก็ว่าเพอลัดมีหมูสูหมูเหลวมาว่าเฮาในไตนอกเก็บศพมาไว้อย่าไปอุบน้ำออกมากำมาแต่ยามมีเท้าลุ่มกระทืบมาเนี่ย ตองกำก็ไว้น่ะ
พวกกูมันคนไต กูไม่ใช่พม่า เก่าลักกะความไต แต่มาเจอคน ไตนอพวกกูมันคนไต กูไม่ใช่พม่า เกาลัดกาความไต แต่มาเจอคนไตนอ